เมื่อเวลาผ่านไป สามสิบ ปีละคร สายโลหิต สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยังคงเป็นความทรงจำที่สวยงามในใจของแฟนๆทั่วประเทศ ละครนี้ไม่เพียงแต่เป็นละครอิงประวัติศาสตร์ที่สร้างความประทับใจอย่างสูงสุดแต่ยังสร้างปรากฏการณ์คู่จิ้นในตำนานที่ยังคงอยู่อามใจผู้ชมมาตลอดไป สายโลหิต สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทำให้นักแสดงหลายท่านโด่งดังและมีชื่อเสียงมาดูกันว่าปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักแสดงนำจากละครนี้เป็นอย่างไรบ้าง หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ผู้รับบท ขุนไกร ที่โด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองปัจจุบันยังคงเป็นนักแสดงมากฝีมือแถวหน้าของวงการมีผลงานละครและบทบาทผู้จัดละครอย่างต่อเนื่องและยังมีบทบาทสำคัญในชีวิตจริงคือการเป็นคุณพ่อของน้องวีจิ กบสุวนันท์ปุณกันผู้รับบท ดาวเรือง ตอนโตยังคงสถานะนางเอกตลอดกาล ปัจจุบันเธอยังคงมีผลงานละครคุณภาพควบคู่ไปกับการทำหน้าที่พิธีกรและบทบาทคุณแม่ของลูกทั้งสอง น้องนาดา และน้องนาดล คุณยายบรรเจิดศรียมาภัยผู้รับบท ย่านิ่ม ซึ่งเป็นบทบาทที่ทุกคนรักและผูกพันอย่างแสนอบอุ่นท่านได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ หนึ่งร้อย ปีแม้ท่านจะจากไปแต่บทบาท ย่านิ่ม ที่แสนอบอุ่นจะยังคงอยู่ในใจผู้ชมตลอดไป บีมาติกาอรรถกรศิริโพผู้รับบท ดาวเรืองตอนเด็กที่แก่นแก้วน่ารักปัจจุบันเธอเติบโตเป็นสาวสวยและได้สละโสดแต่งงานกับนักธุรกิจยังคงมีผลงานในวงการบันเทิงและทำธุรกิจส่วนตัวและบทบาทแม่สื่อที่หลายคนชื่นชม ทายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ผู้รับบทหลวงเทพพระอิศตตูภายาที่เป็นนายทหารคู่หูของขุนไกร ปัจจุบันเราอาจไม่ค่อยได้เห็นผลงานการแสดงของเขาบ่อยนักแต่เขาเป็นที่รักของประชาชนในบทบาทหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างจริงจังและต่อเนื่องมานานหลายปี เงาะกชกรนิมากรผู้รับบท ลำดวน สาวงามผู้เรียบร้อยปัจจุบันเธอยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมีผลงานละครให้ติดตามอย่างต่อเนื่องโดยมักรับบทบาทแม่ที่เข้มข้นและยังคงความสวยไม่ส่างซา เจ๊กสัตวัฒน์ดุลยวิจิตรผู้รับบท หมื่นทิพเทสาตัวร้ายที่น่าหมั่นไส้และคนดูเกลียดกันทั่วบ้านทั่วเมืองปัจจุบันยังคงเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่มีผลงานต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันและยังคงรับบทบาทที่ท้าทายฝีมืออยู่เสมอ เอรชยารักสิกรผู้รับบท แม่เยื้อนภรรยาของหมื่นที่ปัจจุบันเธอยังคงมีผลงานในวงการและยังคงความสวยสง่าไม่เปลี่ยนแปลง สามสิบ ปีแห่งความประทับใจละคร สายโลหิต สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยังคงเป็นความทรงจำที่ดีในใจของแฟนๆทั่วประเทศแม้ว่าบางท่านจะได้รับบทบาทใหม่หรือจากไป แต่ผลงานและความประทับใจที่ได้รับจากละครนี้จะยังคงอยู่ในใจของแฟนๆตลอดไป เพียงผ่านไป สามสิบ ปีแต่ความประทับใจจากสายโลหิต สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยังคงอยู่ในใจของแฟนๆทั่วประเทศความทรงจำจากละครนี้จะยังคงอยู่ในใจของเราเสมอทั้งในการติดตามผลงานของนักแสดงที่ยังคงมีชีวิตอยู่และในการจดจำผลงานของนักแสดงที่ได้รับบทบาทในละครนี้และได้เข้าสู่ความทรงจำของเราไปแล้ว คุณคิดยังไงกับความประทับใจจากละครสายโลหิต สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้บ้างคุณมีความทรงจำหรือความรู้สึกอะไรบ้างที่มาจากละครนี้ ชีวิตของนักแสดงหลายท่านที่เคยร่วมงานในละครนี้เปลี่ยนแปลงอย่างไรมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่คุณรู้สึกว่ามีความสำคัญหรือไม่มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นด้านล่างนี้เลย